เห็นมาดุด โอ้ยนี่ไงนี่ไงดุดนี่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 นั่นแหละ
En der og en der.
นะ เยอะเยอะ
En der stein
โอ้ยเยอะ
Så fint. Oi, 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 så flink du er.
โอ้ยได้ ได้ได้ได้
Å, to, to.
Der igjen.
โอ้ยสู้สู้สู้
Der, ja. Der, ja.
Der. Der.
มันดุด
En.
โอ้ย
Oi, ja, to.
เป็นไงนึงได้เยอะไหม
Ja.
เนาะ
Ja, det var mange.
โอ้ย
Mamma! Hva er det? Datt ned i hull? Hva datt du?
Du skal gå samme plassen mamma datt ned i hullet.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง จีกับพ่อใหญ่กับลูกจะ พากันไป
Å, det var hull her òg.
Ja, men gå inn i skogen.
ตกปลาจ้ะ ยางไปตกปลากันค่ะ
Der.
ยางเขาไปประมาณ
Flink du.
สามร้อยเมตร จากถนนนะจ๊ะเนาะ
Det forsvant da, mamma.
ฮะ
Om deg, ja, deg.
Det forsvant inni inni myra, mamma.
ฮะ
Datt ned sånn.
ฝนตกจ้ะ
Deg.
แต่ก็อยากมาเนาะค่ะเนาะ
Au.
ว้า
Sånn.
โอ้ย
Flink du.
เสือมันตัวใหญ่ มันก็เลยตกพี่น้อง เอาสิเนาะพี่น้อง เท่าแล้วค่ะคิดว่า นี่ เบิ่งดู ได้ปะ เท่าแล้วไม่ได้เลยจ้ะ กลับไปที่เดิม อุ้ย นี่ นี่จ้ะอุ้ย ว้าว พยายามหาอีกหมองหนึ่งจ้ะ กำลังเสียวเนาะ โอ้ย ดอกน้อยๆยังหลายอยู่จ้ะ ฝนกระตกพี่น้องเอ้ย ไปหาดอกน้อยเพิ่น อันนี้ผู้ใดมาเฮ็ดมันหัก ดอกน้อยเพิ่นจ้ะ ติดพวกไว้ก่อน ปีนี้ป่านี่บ่ได้เข้ามา หลายปีเด้สองปีหรือสามปีบุค่ะ นี่ บางเทื่อก็บ่ได้ไปทุกป่าจ้ะ ขามันใหญ่ลูกมันอยู่จ้ะ มีลูกมันอยู่ นี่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  ฝนตกปากมันก็เริ่มชื้นแล้วจ้ะ เอาเอา ได้อยู่จ้ะแต่ บ่ได้เอามีดมาเนาะ อืมบ่เตรียมพร้อมเลย ได้อยู่ได้อยู่ นี่ดอกเพิ่น จุปุเพิ่นจ้ะ บ่หาอีกอาจสิมีอีกจ้ะ ตอนนี้เห็ดผึ้งบ้านตีกำลังสิออกเห็ดผึ้งขาลายจ้ะ วันนี้มาไม่ทัน แดดแดดแล้วพี่น้อง โอ้ย มาพอฮันตาเลนจ้ะกำลังจะไปตกปลากัน นี่ นี่จ้ะ ปลาเนี่ยเขาบ่เคยมาเด้อเฮียจ้ะจะไปตกปลาก็เลยขึ้นมาตรงนี้ นี่ค่ะ ได้หมู่เพิ่นได้หมู่เพิ่น อาจารย์พี่น้องกินเค้กเล็กหน่อยจ้ะเพิ่นอยากเฮ็ดเค้ก มาให้เล็กหน่อยนะจ๊ะนะ ได้นะ สวัสดีค่ะ
Mm, mm.
Cupcake?
จ้าพี่น้องเดี๋ยวตัดขาเห็ดนะคะ ที่เก็บมาเนาะค่ะเนาะ ขณะที่รอพ่อใหญ่ตกปลาค่ะ ตัดขาเห็ดกัน
Ja, men det er jo ikke vann, da.
เห็ดผึ้งขา
Hæ?
ลาย
Der er det jo ikke vann der borte.
Nei, når vi skal ned til biler, sier
Å.
mm, Bergen.
Ok.
เห็ดมันปูเด่น ซ้ำนี่จ้ะ
Akkurat her så er det grunt hele veien, tror jeg.
เด็ดตอนขึ้นมาน้ำจักหน่อย
Men fiskene kan jo hende at liker seg der det er Litt August og Strand da.
เก็บเล็กผสมน้อยจ้ะพี่น้อง เก็บไปเรื่อยๆจ้ะ ดอกมันกำลังน้อยอยู่มันได้ออกหลาย พุ่นละฤดูกาลมันก็สิเดือนหน้าเนาะจ้ะเนาะ ไป พี่น้อง ปลามาเตะจ้ะนี่ นี่นี่สุกแล้ว สุกสุกสุก อุ้ยอุ้ยหลุดหลุดหลุด สุกแล้วจ้ะ กล่องมันมั่วน้ำพี่น้อง สุกแล้ว เป็นไงมาตกปลา โอ้หลายพี่น้อง สุกหลายเลยค่ะ ถุงมาเป็นไงค่ะ เนี่ย สุกเยอะสุกเยอะ นี่ไม่สุกอ่ะ เดือดขาขาลาพี่น้องเอ้ย โอ้ยเดี๋ยวนั่นขาลายทาง โอ้สุกหมดเกือบหมดแล้วจ้ะ สุกเกือบหมดแล้ว เนี่ยมันสุกมันหลวงพี่น้อง Jeg måtte ferdig. กล้องตัวนี้อาจจะบ่โฟกัสปานใดเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เพราะกล้องตัวนี้มัน อยากไกลมันงามเลยจ้ะถ่ายวิวถ่ายหยังมันงามเนาะ แต่ว่าเราถ่าย ไกลๆสิมันบ่โฟกัสมันบ่ชัดจ้ะ แค่จุ่มเดียวพี่น้อง ไม่ได้ปลา ไม่ได้ปลา พาพี่น้องมาเก็บผลไม้เนาะจ้ะเนาะ ใหญ่ทีเมื่อกี้ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างก่อน อ๋อ ขี้ลืม ลืมเก็บตรงนี้ นี่ อุ๊ย พ่อใหญ่มักพา ให้เจอกรรมค่ะพี่น้อง มาสิกะ เล็กน้อยก็ได้เรียนรู้จ้ะ เรียนรู้วิธีตกปงตกปลาเอามันดูหน่อยๆยังหูจักเอาเบ็ดขึ้น นะคะ โอ้ยแต่กาลัว มันหนักมันหนักเบ็ด เดี๋ยวฉันนั่งเอาพี่น้องเอ้ย กลมหลายเนาะ ถ่ายรูปก่อน แฮปแล้วเหรอ มายัง แฮปฟิตแล้วเหรอ โอ้บลูเบอร์รี่พี่น้องบลูเบอร์รี่กระดกอยู่จ้ะหน่วยใหญ่พอ นะ นี่ เห็ดมันปูจ้ะพี่น้องนี่ ใต้ดอกมันจะมีน้ำ เห็นบ่ ดอกน้อยๆจ้ะเห็ดมันปูเหลือง ว่ามันเห็ดมันปูเห็ดอันนั้นเห็ดอิหยังเกาะตีก็ลืม เอ่อเห็ดหนังไก่สีส้มจ้ะ ให้ลูกต่อไปนี่เด้อพี่น้อง นี่อีกนี่ เห็ดมัน เห็ดสีส้ม นี่จ้ะ ข้างล่างมันจะเป็นไตๆ มีอีกไหมมีอีกไหม ถ้าไม่ออกจะเป็นมู ที่ย่างมากเมื่อกี้พอเห็ดมันปูจ้ะ ก่อนนั้นนี่พอเห็ดอัน เห็ดหนังไก่เบิ่งขาพี่น้อง นี่ เห็ดกำลังสิออกเนาะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ บ่ได้ปลาก็ได้เห็ด นะคะพี่น้อง นี่อุ้ยขา ไม่ได้ปลาก็ได้เห็ด นี่จ้ะ หมูหน่อยๆ มันกำลังออกค่ะ ไปยามไปต่อพี่น้อง ที่เก็บให้พังปูเมื่อกี้ที่ยังว่าพอเห็ด เห็ดยังพี่น้อง เห็ดผึ้งอะไรคะ โอ้ย โอ้ยได้อยู่พี่น้องคิดว่า นี่จ้ะได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่จ้ะ บ่เท่าปานใด เต็มกระตาเลยบัดนี้ ไปค่ะเข้าไปแล้วพี่น้อง ยังไงก็ได้หน่อยไปแล้วจ้ะ โอ้ เอามันโดดเอามันโดดหนาวมือจ้ะพี่ น้อง
Men ta det uppe här med.
อืม
Det här det.
มันโดดหนาวมืออายให้เอาอันไหนเอาแขนใส่เสื้อ บ่ให้เย็นจ้ะ มันดู มันพูดเก่งมากนะคะเฮาตกปลาบ่ได้ค่ะบ่ได้ปลาเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าฝนตกแล้วค่ะจะพาหน่อยกลับบ้านจ้ะ
Kontok.
ฝนตกแห้งแล้วค่ะ นะคะเนาะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก็นะคะพบกันคลิปหน้านะจ๊ะคลิปนี้ขอตัวนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย บ๊ายบายอามันโดโอกูด สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง ที่จะพาพี่น้องมาเก็บ ผักจ้ะ ผักอีตูใบแมงลักเราจะไปแกงใส่เห็ดเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ จ้าเดี๋ยวเก็บพริกสุกนี่ก่อนค่ะ ล่วงไปไหนแล้วล่ะ <laughs> ยังมีหน่อยอยู่ เก็บให้มันแตกไหมค่ะพี่น้อง เก็บ โอ้ยหอมค่ะ โอ้ย อู้ตะปูพี่น้องเอ้ย เอามาเสากับดาขาดไปแล้วค่ะมานั่งอยู่นี่ ให้มันออกดอก เก็บไปเลยค่ะทำเสาให้เพื่อนนำจ้ะ แล้วเดี๋ยวมันออกดอกเนาะ อืมหอมหอมหอมพี่น้อง แกงเห็ดเผิงจ้ะ อืม ไม่รู้ว่าตอนแกงจะได้แกงให้เบิ่งบ่หรอคะ เก็บตรงข้างในนี้ด้วยค่ะเก็บให้มันแตกจ้ะ ปลูกไว้เพื่อสิ่งนี้แหละค่ะเพื่อแกงเห็ดทั้งห้าวเลยพี่น้อง เก็บไปใส่เยอะๆเลยให้มันหอมๆ เก็บเอาหอมนิดหน่อยค่ะพี่น้อง แกงเห็ดใส่หอมมันเข้ากันบ่ เข้าบ่เข้าก็ใส่แล้วนะคะเนาะ หอมอันนี้กินได้หมดปีจ้ะ หอมซุ่มนี่ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกค่ะ ถ้าบ่เด็ดมันก็แก่ ถ้าเด็ดมันก็แตกออกมาใหม่เรื่อยจ้ะ ถ้าเด็ดถ้าเป็นหอมแบงมันเฮามันก็ถึงเวลามันมันก็จะอันนี้เนาะค่ะเนาะ มันก็จะเหี่ยวตายแต่อันนี้บ่มีเด้อค่ะ มันก็จะ ขึ้นมาใหม่เรื่อยกินได้ตลอด พอแล้วจ้ะ แค่นี้กับข้าวเฮา เสร็จสับจ้ะ แกงเห็ดผึ้งจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะมาใส่ห้าปรุงเรียบร้อยได้จ้ะเด้อ สุดท้ายคือ ใบแมงลักกับต้นหอมจ้ะ ที่บริเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ มันดึกแล้วมันดึกแล้วพี่น้อง ไม่ได้ทำไม่ได้ทำให้ดูนะคะ <coughs> บริเฮ็ดให้เบิ่งนะจ๊ะเด้อ เห็นตอนเอาผักใส่เลยค่ะ ตีใส่ข้าวคั่วไปน้ำนะคะตีแกงเหมือนแกงอ่อมนะคะ แกงอ่อมเห็ดผึ้งนะจ๊ะเนาะนี่ค่ะ เห็ดผึ้งต่างๆที่เฮาเก็บมาเฮากะ เอามาหนึ่งเอามา ต้มนะจ๊ะต้มแช่ ตู้เย็นไว้เอามารวมกันหลายๆ เฮากะมาแกงใส่กันจ้ะ นี่จ้ะ หอมผักอีตูพี่น้องแต่แซ่บคักจ้ะ ดูดู ว้าว